เอาละครับเราได้เดินทางออกไป
Immigration authorities offering a once-in-a-lifetime chance to all brave fellows for moving to Mars,
ดังจาก โลกนี้นะฮะ ถึง เวลาที่เราต้อง เดินทางไปที่
where you can make a fortune, fight for glory, and live a remarkable life.
ดวงดาวแห่งใหม่นะฮะ นั่นก็คือดาวอังคาร นั่นเองเพื่อที่เราจะมาหาทรัพยากรนะครับ
Time for a short break.
เพื่อที่จะมาตั้งรกราก เดี๋ยวนั่นใคร <laughs> กัปตันนะฮะยืนดูอะไรขนาดนั้น มาแล้ว เราน่าจะวิ่งไม่ใช่วิ่งบินเข้าไปในดาวอังคารนั่นเองนะครับ บ้านใหม่นั่นเอง
There was a little accident during landing.
ยานอวกาศขณะลงจอด ได้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะฮะ
Ben, you okay?
เบนคุณยังโอเคไหม <laughs> พี่ บีฉันว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกนะ
I think I'm fine.
<laughs> ฉันสบายดี มึงสบายดีได้ยังไงแทบจะระเบิดอยู่เนี่ยมึงหนีก่อน
Come on and try moving your body.
คุณ ลองลุกขึ้นมายืนเส้นยืดสายสักหน่อยไหมล่ะ แตะหน้าจอและลากเบาๆนะฮะ แต่ก่อนแตะหวัดดีทุกท่านนะครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม Build Master นะครับ MarsVille นั่นเองนะครับ เป็นเกมมาปักหลักนะครับ มาเอาชีวิตรอดนะครับในดาวอังคารนะฮะ เนื่องจากว่าโลกนั้นเกิดปัญหาวิกฤตกันหนักเลย แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งหรือหน่วยหนึ่งนะครับที่ต้องมาสืบค้นนะครับว่าที่นี่นั้นสามารถอยู่อาศัยได้ไหมนะฮะ แล้วเราจะต้องเอาตัวชีวิตรอดยังไง ไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนน่าตื่นเต้นเหลือเกิน <laughs> ทำการหมุนเป็นรูปเลขเป็ดนะฮะ ได้อยู่
Good.
สบายๆ
Seems you're not greatly injured.
ดี มากดูแล้วการเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบนะแน่นอน
Now we need to find a way to the assembly point.
ขาแค่ยัง เดิน ได้อยู่ ตอนนี้พวกเราเนี่ยต้องคิดวิธีไปที่จุดรวมพลแล้วนะเอ้ย
Let's see what tools are available nearby.
ลองดูว่าแถวนี้เนี่ยมีเครื่องมืออะไรที่ใช้ได้บ้างนะครับ เหมือนจะมีเพื่อนเรามาด้วยนะฮะ โอเค เราต้องหาดูว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเกมนี้นะฮะก็เป็นเกมโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะ อุ้ย ตรงนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียมซ่อมขวาน อ๋อ โอเค ที่ขุด <laughs> ยินดีด้วยนะครับ คุณได้รับเสียม มาแล้วเรามาขุดกันดีกว่า นี่ โอเค สับ สับ โอ้โห หมดยังได้อีก ได้อีก แล้วมาใส่5ชิ้น โอ้ เรามาสร้างสถานที่ฮะ วิ่งเข้าไป เหมือนว่า5ก้อนน่าจะพอ
Look what I found.
<laughs> เฮ้ย
A perfect campsite is in front of you.
ฉันเห็นแล้ว นะข้างหน้าคุณเนี่ยเป็นค่ายที่ไม่เลวเลย เอ้า ค่ายไม่เลวก็ดี เหมือนกันนะเนี่ย
Don't forget to plant our flag.
อย่าลืมปักธงของพวก เราไว้
Then the land is ours.
นะครับที่ดินนี้เป็นของพวกเราแล้ว เออ ใช่ เพราะว่าบนดาวอังคารนั้นนะฮะ มันยังไม่มีกรรมสิทธิ์อะไร เราสามารถปักตรงไหนก็ได้อ่ะ ปักนี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเกมมันสอนนะ ปักไปก่อน บริเวณนี้เนี่ยไม่มีแร่หินเลยนะ สะสมมันเพื่อมาสร้างฐาน ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปตีหินตรงนี้ก่อนละกันนะครับ เรามีที่ขุดแล้ว หวดเลยอ่ะฮะ อ่ะฮะ เอาอีก เอาอีก ไม่รู้ว่ามันแบกได้เท่าไหร่ <laughs> กระเป๋ามึงทำด้วยอะไรเนี่ยถามจริงอะกระเป๋าทำด้วยอะไร โอ้โห ใส่ได้เลย7อัน เหมือนจะไม่พอนะ เหมือนจะไม่พอ อุ้ย หินงอก <laughs> งอกไวเกินไปหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไร แต่ว่ามันใช้ได้เยอะอยู่แล้วล่ะ มา <laughs> โคตรหนักรู้สึกว่าเดินอืดขึ้นนิดหนึ่งนะใส่เข้าไป7
Construction vehicles are in place.
รถก่อสร้างมาถึงแล้วเนี่ยเริ่มงานได้เลยเอ้ารถก่อสร้างมาแล้วเหรอโอ้นะใส่เลยครับอัปเกรดไปเรื่อยๆใส่ได้อีกเหรอเนี่ยโอ้มันมีแท่นอะไรไม่เป็นไรฮะเราจะมาขยายอาณานิคมของเรากันนะครับทุกคนครับเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตรอดอยู่ที่นี่มันต้องใช้หินอีกเยอะเลยนะเนี่ย
Let's get started.
สับไปเรียบร้อยมาเรียบร้อยก็ใส่ว่าเดี๋ยวรถจะชน <laughs> เฮ้ยมีฐานโอ้เอา10เหรอได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเพิ่ม ฟันสับโอเค โหลดสูงสุดแล้ว ไม่เป็นไรไปฝั่งนี้เนี่ย ใส่เข้าไป10ก้อน
Minerals are needed for constructions.
เรียบร้อยพวกเราต้องการคริสตัลเพื่อสร้างบ้านเหรอใช้คริสตัลสร้างบ้านเลยเห รอวะ
In the north of our base lies a valley where we might find the minerals needed.
ที่เหนือของ ฐานเนี่ยมีหุบเขา อยู่ที่หนึ่งนะไม่แน่ที่น่าจะมีคริสตัลนะฮะไปเลยไปดูกันดีกว่านะครับว่าเรามีคริสตัลหรือเปล่าแบกหินไปด้วยนี่แหละ ยังไงก็ได้ใช้อยู่แหละโอ้โหเยอะชิบหาย หาง่ายเหลือเกินแต่ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะหมดไวหรือเปล่าโหลดสูงสุดแล้วนะครับไป เดี๋ยว <laughs> มันมุดได้มุดได้ใส่ไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตั้งถิ่นฐานตั้งถิ่นฐาน
The main structure is set.
ใช่แล้ว
Now we need a power supply to get it functional.
สิ่งก่อสร้างหลักเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เชื่อมไฟฟ้าได้เลยนะโอ้ใช้คริสตัลเลยครับในการทำไฟฟ้ามีอยู่ฉันมีอยู่เต็มหลังเลยขอบอกไว้ให้รู้
Great! We got power connected.
<laughs> ทำได้ดีมาก เลยนะไฟฟ้า
What's next is to store up some food.
ฟื้นฟูแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยต้องสำรองเสบียงไว้อีกหน่อยนะถ้าได้เนี่ยมีที่ดินเหมาะ
Farmland.
กับการปลูกอยู่ลองไปบุกเบิกสิได้เลยเอ้าเราสามารถปลูกนาเดี๋ยวปลูกนาปลูกข้าวนะครับเขาเรียกว่าทำนาแหละโอ้โหมีไฟแล้วมีไฟแล้วเหมือนจะมีไฟแล้วนะ
Go reclaim it.
แล้วเราจะเอาไอ้สีฟ้าออกจากหลังเรายังไงเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันใส่เข้าไปเลย เฮ้ยมีแปลงมาละ
Farmland is set.
ได้บุกเบิกฟาร์มแล้วพวก
Let's try growing something.
เราเนี่ยปลูกอะไรกันดีปลูกอะไรดีครับทุกคนไหนดูที่มีอะไรให้เราปลูกบ้างเหมือนจะไม่บอกเลยนะโยนมาเลยให้ทั่วพื้นดินได้เลยครับโยนเข้าไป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  เต็มยังเต็มยัง มีน้ำให้ลดด้วยเอาน้ำมาจากไหนวะคุณยังไม่เห็นน้ำเลยตั้งแต่มา <laughs> โอ้มันคือกระบองเพชรใช่ไหมมันอยู่ในทะเลทรายได้ใช่ ขณะเก็บเกี่ยวอย่าลืมใช้เคียวเดี๋ยวอ๋อมันคือการสอนมันจะไวนิดนึงนะครับโอ้ยอย่างนี้ได้สบาย ปลูกฟันสับสับ เอาไปไว้ไหนครับ
Bring the food here, quickly!
รีบส่งเสบียงมาที่นี่ทุกคนอิ่มท้องถึงจะมีแรงทำงาน
We can't work
ทุกคนอะไรมีกูอยู่คนเดียวที่ทำงานอยู่เนี่ย <laughs> ฉันจะเป็นขี้ข้าอีกแล้วสินะไม่เป็นไรหรอกนะโอ้โหมีตึกเอ้ยมาจากไหนกันอะ เมื่อกี้มันลงจอดก็มีแค่ฉันคนเดียวไม่ใช่โอ้ดีแล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ไม่เหนื่อยคนเดียวสร้างแก่นเข้าไปเอาหินอีกสินะ แต่อะไรครับพี่ รอสักครู่นะครับสับน่าจะพอน่าจะพอน่าจะพอ น่าจะพอนะเอ้ยผมว่าผมจะลงไปตรงนี้ก่อน ใครมาวะนะวิ่งมาน่ะฮะนั่นคือใครอ่ะ
Look! Our base is taking shape!
พี่ดูนี่ เร็วค่ายของพวกเรานั้นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะ
Good job, Ben. It's
เป็นทำได้ดีมากเลยนี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยล่ะนะเข้าห้องพักสักหน่อย
And we don't want someone else to get here first.
สิยัง ไม่พักครับยังไม่พักครับเราจะมาหว่านเมล็ดก่อนเว้ย มันต้องปลูกก่อนเดี๋ยวไม่มีอะไรกินนะเว้ยกับข้าวนี่เป็นสิ่งสำคัญนะฮะนี่เราอยู่ดาวอังคารแต่พูดถึงดาวอังคารมันมีพื้นที่สีเขียวด้วยเหรอ มันมีปะวะ <laughs> ก็มันไม่ค่อยมีหรือเปล่าเอาเก็บได้เลยเหรอโอ้โหเก็บได้เลยมาอะไรวะปลูกเสร็จปุ๊บเก็บได้เลยอย่างงี้ก็ดีเลยโอ้โหอย่างงี้ก็ไม่ต้องมานั่งรอเวลาโหลดสูงสุดแล้วครับไป เดี๋ยวเอาชิบหายละ ชิบหายแล้ว <laughs> เอาแบกไปก่อนแล้วกันเข้าห้องพักก่อนนะฮะ ไอ้ที่ปลูกมาจะหายปะเนี่ย โอ้โห โอ้โหถ้ามันจะง่ายขนาดนี้ สงสัยทุกคนน่าจะไปอยู่ดาวอังคารกันหมดแล้วนะฮะบุกเบิกที่ดินจัดไปฉันเริ่มชอบดินแดนที่นี้ขึ้นมาแล้วสิถึงแม้จะชอบนิดหน่อยก็ตามนะ
Then do something to make it better.
งั้นทำอะไรให้มันดีขึ้น หน่อยงั้นเริ่มจากบุกเบิกที่ดินบริเวณรอบๆเลย
Let's begin with reclaiming land nearby. Woods. But food is what we need right now.
ป่าหนึ่ง ที่แต่พวกเราต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้น
Let's build a farmland.
ให้พวกเราบุกเบิกฟาร์มแห่งนี้เถอะได้เลยมาบุกเบิกฟาร์มกันดีกว่านะครับ สำรวจนะฮะไหนมาดูซิว่ามีฟาร์มอะไรตรงนี้หรือเปล่าโอ
I think we have to clear the trees first.
้ ก่อนบุกเบิกที่ดินต้องเคลียร์ต้นไม้เหล่านี้ก่อนนะ
Wood is a crucial building material too.
แบบนี้ไม่เพียงแต่จะ ขยายที่ดินยังจะได้ทรัพยากรนะครับมาอีกด้วยโอ้
No problem. It's a piece of cake, my sharp axe.
ไม่มี ปัญหา ตอนนี้พลังกายเต็มเปี่ยมงั้นพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนะอย่าอวดเป็นคนยิ่งเยอะประสิทธิภาพยิ่งสูงใช่
Find the logger in the forest for help.
อย่าอวด บอกเลยอย่าทำอะไรคนเดียวนะเพราะว่ามึงจะเหนื่อยคนเดียว <laughs> หาคนงานไม้ในป่าเจอพวกเขาจะสามารถช่วยคุณได้ ได้เลย ไปเลยเป็นไปหาคนอย่าเพิ่งตัดกูจะตีมึงให้นะไปพาคนมาก่อนนี่หนึ่งคนละมีอีกไหม มีอีกเปล่าอ่ะช่วยกันหน่อยเว้ยช่วยตัดหน่อยสวยสวยทรัพยากรที่รวบรวมมาได้เนี่ยแสดงอยู่ตรงนี้โอเคครับนะฮะแต่ต้นไม้จะใช้พลังกายนะครับเหลือ58นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะตัดก่อนตัดก่อน โอเค เอามาวางตรงนี้เลยเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งแปลงสำเร็จนะฮะเหมือนจะเอาอีกนะเหมือนจะเอาอีกถ้าเอาอีกก็มา เฮ้ยให้เพื่อนเราตัดเฮ้ยเพื่อนเราตัดโอ้เพื่อนเราตัดก็เสียทรัพยากรเราเหรอวะอะไรวะเฮ้ยทำไมเพื่อนตัดเราเสียทรัพยากรอ่ะไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจเอ๊ะ ทำไมกันไม่เป็นไรอย่าบ่นครับทำงานไปฮะตัดไปตัดไป ต้อง มีสถานที่ดีๆอยู่นะฮะเพื่ออนาคตสดใสรอเราอยู่ ตอนนี้น่าจะวางได้เลยนะ เรียบร้อยตอนนี้วางได้อีก5นะ เหมือนจะมีไม่พอไม่เป็นไร เหมือนจะมีไม่พอไม่เป็นไรน่าจะพอละน่าจะพอโอเค วางปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
To finish, we need a windmill.
โอ้เราต้องไปวางตรงนู้นด้วยนะ ได้เลย ไม่ใช่ปัญหา เอามาสัก10 อัน ครบยัง น่าจะครบแล้วล่ะไปเดินกันดีกว่านะครับ วางเข้าไป เรียบร้อย
We made it!
ในที่สุดก็เสร็จสักที
Wow,
เธอเหนื่อยมาตั้งนาน
only a small piece of land.
บุกเบิก ที่ดินได้แค่นี้เนี่ยนะ ใช่แล้วครับ
One step at a time, okay?
อย่ารีบร้อนหรือค่อยๆเป็นค่อยไปนะก็ได้ไม้นะกับกังหันลมแล้วก็ฟาร์มโอ้ได้กังหันลมมาด้วยอ่ะสุดยอดเลย
Change doesn't happen.
มือใหม่อย่างเจ้าทำได้ไม่เลวเลย
Good.
แน่นอนรีบใช้
As corn grows, let's expand the farmland.
เวลาตอนนี้เนี่ย ที่มันฝรั่งยังไม่สุกเนี่ยพวกเราไปเปิดที่เพิ่มนะได้เลยมีอะไรก็ใช้กูเนี่ยแหละ <laughs> มีอะไรก็ใช้กันเข้ามา ทำได้ทำ ทำไม่ได้ไม่ ทำ
Since land development is, come to me now. I'll be waiting for you by the logger's hut.
มาหาฉันตอนนี้เลยแต่ฉันจะรอคุณอยู่ด้านซ้ายมือของห้องคนงานได้เลยครับ ไหนอยู่ไหนอันนี้ด้านขวานะอย่าลืมจ้างคนงานไปในบ้านด้วยนะเฮ้ยจ้างคนงานได้ด้วยเหรอสุด
Here is the logger's hut.
ยอด ที่นี่คือห้องคนงานนะเป็นที่พักของเหล่าคนงานไม้ชั่วคราวได้เลยฮะระวังตัวเลขด้านล่างนะครับคือค่าจ้างนะคุณสามารถใช้ไม้จ้างพวกเขาได้ใช้ไม้จ้างคนเอาว่ะตอนนี้พวกเราเนี่ยมากดการ์ดใช้สักหนึ่งครั้งได้ครับได้ครับมา
Time to work, guys!
เหล่าพวกพ้องเริ่มกันเถอะ <laughs> บุกพ้อง
You can cultivate land now or hire more helpers.
ตอนนี้คุณสามารถ ไปที่ดินแดนบุกเบิกนะหรือจ้างผู้ช่วยมาสักคน จ้างอีกได้ไหม อะเราขาดไม้หนึ่งอ่ะไม่เป็นไรเอาไม้นี้ไป จ้างอีกคนได้อีกคน มาเลยเพื่อนมาเลย ลุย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 ใช้15นะผมจะเอาอีกคนมา ได้มันต้องใช้คนเยอะมากๆเลยล่ะนะ แป๊บนึงจ้างคนก่อนเอาไปอีก สวยคราวนี้แหละ ฉันมีลูกน้องเยอะเต็มไปหมดเลยนะคราวนี้ฉันจะถางป่าให้เฮี้ยนให้เตรียน อย่าลืมนะครับทุกคนนะครับการตัดไม้นะครับเป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นเท่าไหร่นะ <laughs> ตัดเฉพาะที่พอดีแล้วพอเป็นอะไรคือพอดีพอเป็นวะพอจำเป็นใช่มาใส่นี้ สวยครับ อันนี้คือเขาบุกเบิกไงฮะดาวอังคารแต่ประเด็นคือดาวอังคารต้นไม้เยอะผิดปกติเนาะฮะ ในที่ผมไปเห็นมามันมีต้นไม้ไหมไม่มีใช่ไหม <laughs> ทำไมที่นี่มันดาวอังคารที่ไหนวะนะทำไมต้นไม้เต็มไปหมดเลย ใส่เข้าไปครับ โอ้โหบอกเลยว่า4แปลงถ้วนนะครับ ได้ฟาร์มอีกแล้ว
We got more pieces of farmland.
แน่นอนมีฟาร์มเพิ่มนะฮะมันก็คือฟาร์มสุกอะไรไม่เกี่ยวตอนนี้เราสามารถนะฮะทำฟาร์มเพิ่มได้นะฮะอย่า ปล่อยมันว่าง
Corn is ready for harvest.
ไม่มี ปัญหา
Let's do it first.
เดี๋ยวลดเหรอ <laughs> เราเก็บเกี่ยวได้ไหมอ่ะฮะ ปล่อยไปเลยปึ๊บยังไงอะปล่อยไม่ได้ ปึ๊บ อ๋อเก็บได้เล
And plant more crops.
ย มาเรามาปลูกพืชใหม่กันดีกว่านะครับ มันสำปะหลังมัมเฉยเลยกูโอ้วางเข้าไป สวยครับ ได้ของรางวัลเต็มเต็มเต็ม
After all this work,
ทำงานมาตั้งเยอะแต่ตอน นี้ก็หิว
I'm a little hungry now.
แล้วนะกินอะไรดีครับ เบน
Take a bite of the harvested potatoes.
มาลองชิมมันฝรั่งนะฮะ ได้เลย
Restoring energy promptly will make us more energetic at work.
มาดูนะทำให้ energy เราเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ กินเลย โอ้โหเพิ่มมา1ให้ตายเถอะตอนนี้พวกเราเนี่ยมาอัปเกรดศูนย์กลางกันเถอะนะศูนย์กลางเป็นสิ่งก่อสร้างได้เลยนะครับ อัปเกรดอะไรบ้าง อัปเกรดใช้ไม้โอ้ สบายๆนะครับแล้วก็ชิปแต่ผมไม่เคยหาชิปเจอนะอัปเกรดนะอุ้ยมี200เลยเหรอ200เพชรม่วงสบายแล้วเขาแจกอย่างงี้ใช้เวลา3วิไหนดูดิจะเป็นยังไงเอ้ยเป็นกล่องของขวัญมาเลยวะ เปิดออกดู ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยอะไรวะ
It takes tons of coins to build a city.
พี่พีสร้างฐานนั้น ต้องการเหรียญทองจำนวนมากเลยแต่นี่ไม่มีตลาดเกษตรนะพวกเราควรไปหาเหรียญทองที่ไหน
Get some coins.
I do call.
ฉันรู้จักอยู่คนนึงนะเดี๋ยวลองต่อดูนะไม่ใช่ ขอเหรียญทองหน่อยเดสกา <laughs> ที่นี่คือกรูไม่ทราบว่าคุณคือใครเงี้ยเหรอฮะ
It's me, Phoebe. I've got a big deal for you.
ฉันเองบี บี ฉันมีธุรกิจอยากจะทำกับคุณนะมาร่วมมือกันไหมฮะ
Interested?
โอ้โห นักธุรกิจสินะให้ตายเถอะ มาแล้วบินมาแล้วฮะ โอ้โหกรู เอ้ยยานเล็กไปเปล่า <laughs> ลงจอดเอ้าเดี๋ยว <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่ละคน
But mine is broken.
อะไรมีเครื่องบินตกอยู่ตรง แต่ละคนมาที่นี่ล่วง
The crashed plane is behind the rocks.
ทุกลำเลยเครื่องบินตกหลังภูเขา เนี่ยถ้าจะไป
We need an axe to get there.
พวกเราต้องการขวานหนึ่งเล่มมานะ
No, but mine is broken.
แต่พวกเราไม่มีแล้วนะนั่นผลิตดิไหนอะผลิตมา อยากให้ผมผลิตใช่ไหมได้เลยครับโอ้ใส่เหรียญทองเข้าไปสวยครับอัปเกรดนะ กดรับมา สวยสวยสวยใส่ขวานเข้าไป อ่ะฮะ ปึ๊บปั๊บใช้เวลาเกือบ5 นาที <laughs> รอไปก่อนนะเจ้ากรูนะฮะเดี๋ยวเวลา5 นาทีหลังจากนี้เดี๋ยวฉันจะค่อยไปช่วยแกแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่ารอขวานเสร็จก่อนละกันนะครับทุกคนนะฮะเอาละทุกคนครับเป็นไงบ้างงานสนุกหรือเปล่านะครับถ้าสนุกใจเนี่ยฝากกด subscribe ไลค์แชร์ฝากกดไลค์กันคนละ1ทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอไลค์ไม่มากนะขอแค่10 กว่าไลค์พอนะฮะฝากด้วยนะครับนะฮะผมจะได้มีกำลังใจนะแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับบ๊ายบายจ้า
まるでおとぎ話のような夜と空、この場所にも確かに今存在している。